สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว.เปิดรับสมัครบุคลากรเพิ่มอีก 200 อัตรา ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา ภายใต้โครงการอว.สร้างงาน ที่สร้างรายได้ 9,000 บาทต่อเดือน ระยะเวลาการจ้างงานทั้งหมด 3 เดือน โดยโครงการดังกล่าวเป็นโครงการจ้างงานและเป็นอีกหนึ่งโครงการของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่ร่วมช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อรองรับผู้ที่ว่างงาน และเป็นการเสริมสร้างศักยภาพให้กับกำลังแรงงานสมัยใหม่ พร้อมทั้งส่งเสริมการพัฒนาทักษะการทำงานในด้านต่างๆ ผลจากการดำเนินงานที่ผ่านมาของการจ้างงานในเฟสที่ 1 และเฟสที่ 2 ทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ได้รับสมัครบุคลากรที่สนใจเข้าร่วมงานไปแล้วจำนวน 120 อัตรา ซึ่งขณะนี้ทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ได้ประกาศสรรหาและรับสมัครบุคลากรเพิ่มเติมในเฟสที่ 3 อีกจำนวน 200 อัตรา โดยไม่จำกัดวุฒิการศึกษา เพื่อไปปฏิบัติงานณสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย เทคโนธานีคลอง 5 จังหวัดปทุมธานี และหน่วยงานในภูมิภาค โดยผู้ที่ได้รับการจ้างงานจะได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องกับการวิจัย การวิเคราะห์ ทดสอบ การวางแผนการผลิต การใช้เครื่องมือในการผลิต การตรวจสอบมาตรฐานและคุณภาพผลิตภัณฑ์ การจัดการทั่วไป การประสานงานและอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามทางเว็บไซต์ที่ปรากฏหน้าจอขณะนี้ หรือว่าติดต่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม ที่กองบริการธุรกิจและนวัตกรรม หมายเลขโทรศัพท์ 02 577 9300 หรือที่อีเมลที่ปรากฏบนหน้าจอในขณะนี้นะครับ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 24 มิถุนายน 2563 และจะเริ่มปฏิบัติงานในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2563